ฟาร์มเนี่ยมันจะคิดว่าเราตายไปแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราหลบอยู่ตรงมุมแล้วก็เอาโล่กันจนเราสามารถรอดมาได้แบบชิวเฉียบแล้วไงต่อครับตอนนี้เราต้องหาทางออกครับผมหาทางออกหาทางออกโอเคครับผมเราเจอทางออกแล้วนะครับสงสัยน่าจะถูกระเบิดออกจาก TNT โอเค เรารอดจากตึกที่ 2 จนได้ครับผมเรากลับบ้านกันดีกว่าตอนนี้รู้สึกเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วและเลือดก็ไม่เต็มซะด้วยโอ้เราเจอ creeper ครับผมตีตีตีโอเคพอผมกลับมาที่บ้านนะครับผมก็ได้ทำการไปหาแร่มากมายซึ่งผมก็ได้ iron กับทองมาแต่อาจจะไม่มีภาพมาให้ดูเพราะตอนที่ผมอัดเนี่ยมันไฟดับพอดีเอาเป็นว่าผมก็ได้ iron มาจำนวนหนึ่งผมก็ได้ใช้ iron นั้น craft จากอุปกรณ์หินให้กลายเป็นเซตอุปกรณ์เหล็กทั้งหมดรวมถึงชุดเกราะเขาด้วยยกเว้นตัวผมได้ใช้ทองในการ craft ชุดเกราะแทนหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีไอเดียว่าผมจะทำฟาร์มในบริเวณบ้านของผมด้วยความที่เรามีถังน้ำแล้วทุกอย่างพร้อมหมดแล้วผมก็ได้จัดการรีบออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวเมล็ดฟาร์มมาทันทีผมเก็บไปหลากหลายเมล็ดมากไม่ว่าจะเป็นหญ้าแครอทมันฝรั่งเมลอนแต่ว่าผมเก็บอยู่ดีๆเนี่ยเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คุณผู้ชมครับผมโดนตำรวจไล่ยิงครับผมอุ้ยอุ้ยตำรวจจับผมได้ไปแล้วไปแล้วโอ้เกือบตายครับ
เอ๊ะ เสียงอะไร
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปเร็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 วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปครับกระโดดเข้าฟาร์มครับ
เกิดอะไรขึ้น อะไรนะเจ้าวัวที่มีปัญหาตอนนั้นมันยังไม่ตายเหรอ
หนีเร็ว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 
นี่เจ้าตำรวจฟังนะอย่าไปตามล่ามันนะอย่าให้มันหนีรอดไปได้นะเข้าใจไหม
พอผมกลับมาถึงบ้านได้สำเร็จผมก็ได้เริ่มทำการทำห้องอีกห้องหนึ่งเลยผมก็ได้ขุดดินขุดหญ้าออกทั้งหมดและก็ได้ปูพื้นใหม่ให้พื้นจากพื้นหินเนี่ยกลายเป็นดินและก็เอาน้ำวางไว้ตรงกลางปลูกเมล็ดทั้งหมดที่ผมขโมยมาพวกหญ้าเมลอนแครอท potato ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีฟาร์มอยู่ในบ้านแล้วและเราก็จะมีอาหารอย่างเพียงพอแน่นอนและเป้าหมายต่อไปของผมเนี่ยก็คือผมจะไปหา diamond ครับเพราะว่าไหนๆเราก็มีที่ขุดเหล็กแล้วเนี่ยเราสามารถขุด diamond ได้แล้วผมก็ไม่รอช้าเลยเดินตรงดิ่งลงไปในเหมืองสุดลึกของผมแล้วก็ได้หา diamond ใช้เวลาอย่างยาวนานจนสุดท้ายเนี่ยผมก็เจอ diamond จนได้พอผมได้ diamond แล้วเนี่ยผมก็รีบวิ่งขึ้นมาทันทีนำ diamond ไปเก็บไว้ในหีบและนอกจากที่ผมจะได้ diamond แล้วเนี่ยผมก็ยังได้แร่แปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนผมก็เลยลองเอามันไปเผาดูและผมก็ได้ทำการนำ wheat ที่ผมได้มา craft เป็นขนมปังเพื่อเป็นเสบียงของเราในอนาคตหลังจากนั้นเนี่ยผมก็อยากจะออกไปหาไม้เพิ่มเติมและก็จะออกไปหาฟักทองในการที่จะมาพัฒนาฟาร์มผมต่อแต่พอผมออกมาไม่ถึงไหนเลยเนี่ยคนตัดไม้ดันมาเห็นผมซะได้ คุณผู้ชมครับผมโดนคนตัดไม้เห็นครับโอ้ไล่ไล่ไล่อุ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เขาจะเอาเลื่อยมาฟันผมด้วยหนีหนีแล้วโอ้หนีแล้ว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 อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 เราไปก่อนแล้วไปก่อนรอดตายครับเอาให้รอดครับเอาให้รอดเฮ้ยไม่ไม่ไม่อุ้ยโดนล้อมโดนล้อมไม่
เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะเจอตัวสุดท้ายนะเจ้าวัวนี่มีปัญหา
ไม่ผมโดนจับ
ฉันเนี่ยเบื่อที่จะเจอหน้าแกแล้วฉันจะเอาแกเนี่ยไปโยนทิ้งในบ่อน้ำซะ
ไม่อย่าบอกนะว่ามันคือตรงนี้อ่ะ
ใช่แล้วไปแกเดินไป
ไม่
เอาละเจ้าวัว
เฮ้ยโหสูงมากเลยอ่ะสูง
ฉันเนี่ย เบื่อหน้าแกเต็มทีแล้วขอให้แกเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่กับใต้ก้นบ่อน้ำไปตลอดชีวิตขอให้แกโชคดี
ไม่ เฮ้ยโอ้โหร่วงมาสูงมากครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราตกมาอยู่ในน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและดูเหมือนว่าเราต้องหาทางออกขึ้นไปข้างบนนู้นให้ได้ถ้าเกิดเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะอยู่ในนี้ไปตลอดชีวิตซึ่งผมดูจากทางแล้วเนี่ยน่าจะให้กระโดดไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นไปข้างบนฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ด้วยนะครับโอเคผมพยายามไต่น้ำขึ้นมาอยู่ครับตอนนี้แล้วก็เหมือนเราจะเจอทางแล้วโอเคโอเคน่าจะกระโดดไปตรงนี้ครับกระโดดไปตรงนี้โอเคครับตอนนี้เราอยู่บนบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็กระโดดไปตรงนี้ต่อครับไปอู้เกือบร่วงกระโดดมาตรงนี้ครับกระโดดไปโอเครอดครับรอดรอดรอดกระโดดไปตรงนี้โอ้โหยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดไปไม่โอ้โหร่วงครับผมไม่เป็นไรครับเริ่มใหม่ได้เริ่มใหม่ได้เราไม่รีบ กระโดดเอาละมาตรงนี้ครับผมชาร์จเต็มๆครับชาร์จเต็มๆโอเครอดครับผมรอดโอเคครับตอนนี้เหมือนแบบทางจะไม่มีแล้วนะแต่ผมเห็นสวิตช์อยู่สวิตช์หนึ่งซึ่งผมว่าสวิตช์นี้เนี่ยน่าจะปล่อยน้ำออกมาจากรูนี้และให้เราปีนขึ้นไปใหม่ได้นะโอเคผมจะลองโดดแบบสุดความสามารถดูนะครับไปเปิดโอเคเราเปิดน้ำสำเร็จด้วยนะครับรู้สึกว่าน้ำมันยาวขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถไต่ขึ้นไปอีกชั้นได้สุดยอดโอเคครับเราไต่ขึ้นมาสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอเคเป็นเครื่องปล่อยน้ำจริงๆด้วยครับแล้วสมมติเราร่วงเนี่ยเราก็ไต่น้ำขึ้นมาบริเวณนี้ได้เลยนะเป็น checkpoint นะครับกระโดดต่อกระโดดต่อไปโอ้โหเกือบร่วงเราไหลต่อเราไหลต่อกระโดดโอเค สวยอย่างยากครับตรงนี้เป็นกรงหมดเลยอะแล้วแบบคุณผู้ชมดูครับวัวมันตัวใหญ่มากอะมันโดดเป็นตรงกรงยากมากเลยครับกระโดดต่อโอเครอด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 โอ้ตรงนี้อย่างยากครับมีพื้นที่แค่นิดเดียวเท่านั้นไปโอ้เกือบร่วงโอเคเรากระโดดไปตรงนี้ครับไปครับโอเคสวยสวยสวยและเราก็ขึ้นไปติดกำแพงสวยโอ้อย่างเสียวตรงนี้อย่างไกลครับอย่างไกลเราต้องกระโดดแบบห้ามพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะกระโดดแบบไกลมากไปโอ้โห คุณผู้ชมดูข้างล่างครับผมไม่อยากไปมองข้างล่างเลยนะมันเสียวมากตรงนี้เราน่าจะต้องโดดเอียงๆไปตรงนี้นะครับซึ่งมันยากมากเลยครับลองดูครับโดดไปโอ้สวยครับเรารอดแล้วโอเคเราจะ checkpoint นะครับอ่ะปล่อยน้ำสวยโอเคครับเราเจอ checkpoint แล้วนะโดดไปไต่น้ำเลยครับโอเคกระโดดไปตรงไม้โอ้จะไปยังไงเนี่ยไปได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคครับมาถึงตรงไม้แล้วครับผมตรงนี้ยังไงต่อโอเคกระโดดไปตรงนี้เนาะน่าจะตรงนี้แหละมีอยู่ที่เดียวครับไปโอเค ไปมีทางแยกเนาะมาทางนี้มาทางนี้แน่นอนแล้วกระโดดขึ้นไปบล็อกนี้น่าจะต้องแบบ perfect jump เลยนะกระโดดแบบห้ามพลาดเด็ดขาดครับ3 2 1ไปโอ้เรารอดแล้วครับผม ไปโอเค สวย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 แล้วกระโดดไปที่ไม้ต่อโอเคสวยค่อยๆไต่ครับค่อยๆไต่ค่อยๆไต่โอเคครับเหมือนเราจะเจอทางออกแล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วเราใกล้ความจริงแล้วโอเคกระโดดไปผมลองเดินมาตรงนี้แล้วผมติดครับผมไม่สามารถไปต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนผมจะต้องกระโดดไปตรงนี้แทนนะครับ กระโดดโอเคเรามาไต่ต่อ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 แล้วก็ตรงนี้เราเจอทางออกแล้วครับเราค่อยๆชาร์จเนาะ3 2 1ไปโอเคเรารอดแล้วครับผมเราออกมาจากไอ้หลุมนรกนี้ได้แล้วนะครับผมโอเค สุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถรอดมาจากโรงเชือดที่ 3 จนได้ และผมก็เฉลือบไปเห็นโรงเชือดที่ 4 พร้อมกับมีบ้านใครอยู่ไม่รู้ ซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยก็คงเป็นบ้านของไอ้เจ้าของฟาร์มคนนี้อย่างแน่นอน ผมก็ได้ไปแอบหลังต้นไม้ และสักพักเนี่ยเจ้าของฟาร์มก็เดินมาจริงด้วย
ได้เวลาไปพักผ่อนสักหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมครับผมเจอเจ้าของฟาร์มครับเฮ้ยเขาน่าจะใช้อะไรสักอย่างเปิดประตูได้นะครับเนี่ยโอ้ผมลองเข้าไปดูใกล้ๆครับผมลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเราไม่สามารถเปิดประตูได้ครับเหมือนตรงนี้จะต้องใช้คีย์การ์ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อเปิดประตูของไอ้บ้านนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ออกไปสำรวจบริเวณฟาร์มเพิ่มเติมสุดท้ายผมก็ไปเจอกับทางออกของฟาร์มนี้ครับแต่ทางออกเนี่ยมันก็ถูกล็อกด้วยคีย์การ์ดเช่นกันมันมีช่องให้ใส่คีย์การ์ดอยู่และผมก็รู้แล้วว่าภารกิจต่อไปเนี่ยก็คือเราต้องหาคีย์การ์ดนั่นเองถ้าเราเจอคีย์การ์ดเมื่อไหร่เราก็จะสามารถออกจากฟาร์มนี้ได้หลังจากนั้นผมก็รีบตรงดิ่งไปที่บ้านก่อนเลยและภารกิจสำคัญของผมที่ผมจะทำต่อไปนั่นก็คือผมจะทำการ craft โต๊ะ enchant เพื่อที่จะได้มีอาวุธโหดไปสู้กับไอ้เจ้าของฟาร์มนั่นผมก็ได้จัดการ craft ที่ขุด diamond จากที่ผมหา diamond มาได้นั่นเองพอผมได้ที่ขุด diamond แล้วเนี่ยผมก็รีบตรงดิ่งไปในเมืองครับเอาน้ำไปราดลาวาเพื่อทำการขุด obsidian มาพอผมได้ obsidian มาตามที่ต้องการแล้วผมก็ได้รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนแต่สิ่งที่ขาดไปเนี่ยก็คือหนังวัวนั่นเองผมเนี่ยไม่อยากที่จะทำแบบนี้เลยแต่สุดท้ายผมก็ต้องทำนั่นก็คือการฆ่าวัวด้วยกันเองเนี่ยแหละสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องฆ่าวัวไปหลายตัวเพื่อที่จะเอาหนังวัวนะครับมาทำหนังสือจาก sugar cane ที่ผม craft มาเป็นกระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้วในที่สุดเราก็ได้หนังสือแล้วผมก็ใช้หนังสือใช้ diamond และก็ใช้ obsidian 3อย่างที่ผมรวบรวมมาทำการ craft ที่ enchant ทันทีพอเราได้ที่ enchant แล้วนะครับผมก็ไม่รอช้าเลยทำการ enchant ของทันทีผมได้หยิบ lapis ที่ผมขุดมาจำนวนเล็กน้อยมากอย่างน้อยเนี่ยเราก็ enchant ได้สัก2อย่างผมก็ได้ทำการ enchant ดาบไปอย่างหนึ่งส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการ enchant ชุดเกราะไปผมก็คิดว่าไอ้สองอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วล่ะหลังจากที่ผม enchant เสร็จสิ้นผมก็ได้เริ่มภารกิจของผมทันทีผมก็ได้ย่องกลับไปที่บ้านเดิมและพอผมส่องผ่านหน้าต่างเนี่ยผมก็เห็นว่าไอ้เจ้าของฟาร์มนั้นมันนั่งดูทีวีอยู่กับตำรวจรวมถึงคนตัดไม้ด้วยถือว่าเป็นงานยากมากๆสำหรับเราเพราะว่าถ้าเกิดคีย์การ์ดอยู่ในบ้านนั้นจริงๆผมจะเข้าไปยังไงไม่ให้พวกมันเห็นผมก็ได้คิดอยู่สักพักแล้วผมก็เฉลือบไปเห็นโรงเชือดที่4และผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมสามารถกระโดดผ่านโรงเชือดที่4ได้แล้วเนี่ยผมน่าจะเจอทางเข้าบ้านหรือว่าคีย์การ์ดนั่นเองโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงเชือดที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีคีย์การ์ดหรือความลับอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนถ้าเกิดเราหาคีย์การ์ดได้เราก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้นั่นเองโอเคครับตรงนี้ก็กระโดดมาอย่างนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปปึ๊บโอเคกระโดดมาด้านซ้ายครับกระโดดโอเคครับสวยครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนต่อเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้มีบันไดครับแล้วก็กระโดดไปตรงบันไดปึ๊บเรียบร้อยสวยงามตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับผมโอเคเราไปต่อครับไปต่อมาทางนี้ทางนี้ขึ้นบันไดโอเคตรงนี้ต้องกระโดดขึ้นมาตรงบันไดแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นนะครับโอเคไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ ปึ๊บโอเค โอเคปึ๊บโอเคสวยครับสวยสวยตรงนี้ยังไงครับเนี่ยมีบล็อก slime นะแล้วก็โดดขึ้นไปตรงนี้แน่นอนโอเคครับเราต้องกระโดดบล็อก slime ก่อนไปโดดเด้งโอเคมาตรงนี้หูสวยครับเราเด้งไปตรงนี้ต่อครับไปโอเค เราไปทางไหนต่อเนาะไปทางนี้ครับน่าจะไปทางนี้ครับโอเคโดดขึ้นไปได้ครับโดดขึ้นไปได้
ไว้ใจมันมาก
สวยตอนนี้เป็นสลามอันที่สองต้องกระโดดไปที่สลามอันที่สองแล้วก็เด้งขึ้นไปโดดโอเค
บ๊ายบาย
รอดแล้วครับผมอุ้ยอันนี้ทางออกแล้วโอเคครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค เรามาถึงทางออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่พอผมมองไปข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าเราน่าจะกระโดดเข้าบ้านจากทางนี้ได้นะครับ และในบ้านนี้เนี่ยอาจจะมีคีย์การ์ดก็เป็นได้ เราลองโดดเข้าบ้านทางนี้ดู 3 2 1 ที่ใหญ่แมงมุมครับทำให้เราไม่ร่วงจากพื้นตายนั่นเองเฮ้ยเราก็มาอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวก่อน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 เขาจะเห็นผมไหมเนี่ยโอเคครับไอ้พวกนี้นะครับดูทีวีกันอยู่ 3 คนเลยนะครับผมมันอยู่